ซุมื้อนี้ข่อยบ่อยากไปสนใจยุ่งเกี่ยวกับชีวิตไผ เอาแต่ไผสิไปจั่งใด เอาแต่ผู้ใดสิเฮ็ดจั่งใด ข่อยละสนใจอยู่เรื่องเดียวว่าเฮ็ดจั่งใดข่อยสิมีเงินหลายๆ ซั่นเด้ เพราะว่าเงินนี่มันแก้ได้เกือบทุกปัญหาอีหลีเด้ คันมีเงินนี่แม่นเจ้าสิมีความทุกข์ อย่างน้อยเจ้าก็ทุกข์อย่างสะดวกสบายวันเถาะ นั่งไห้ในรถเบนซ์ส่วนตัว จั่งใดก็ต้องดีกว่าขึ้นไปนั่งไห้เทิงรถบัสสาธารณะ เจ็บป่วยก็ได้นอนห้องแอร์โรงพยาบาลเอกชน จั่งใดก็ดีกว่าไปนอนห้องผู้ป่วยรวมก็แล้วกันล่ะ เงินนี่ว่ามันธรรมดาเด้ คุณสมบัติมันนี่ดีคักอีหลีเด้ มันสามารถเฮ็ดให้ปัญหาใหญ่ๆ นี่กลายเป็นปัญหาน้อยๆ ได้วันต่อไป เฮ็ดให้เรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ก็ย้อนเงินนี่ แต่ว่าความสุขของคนเฮานี่มันก็บ่ได้ต้องการเป็นเงินโดยตรงเด้ ตามความจริงแล้ววันต่อไป ความสุขอีหลีของคนนี่คือการอยากใช้ชีวิตให้มันมีอิสรภาพ เพราะว่ามีเงินนี่เท่ากับมีอิสรภาพ อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด อยากกินหยังก็ได้กิน อยากไปไสก็ได้ไป ความสุขมันอยู่หม่องนี้ หม่องคนอยากได้ แต่ว่าก่อนสิมีสิ่งเหล่านี้ได้ เฮาต้องมีเงินหลายๆ ซะก่อน ความหมาย เขาว่าปริมาณความสุขของคนเฮานี่เพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินในบัญชี คำนี้บ่เกินจริงจักเม็ด อย่าหลอกเจ้าของว่าเงินบ่สำคัญ อย่าไปหาตั๋วเจ้าของว่าบ่มีเงินก็มีความสุขได้ เซา อย่าไปหาดัดจริตปานนั้น คำว่าเงินบ่สำคัญดอก เก็บไว้ถ้าเว้าตอนเป็นคนรวยแล้วสิดีกว่า เพราะว่าถ้ายังบ่รวย ข่อยบอกเลยว่าเงินนี่แหละ